สวัสดีค่ะกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะ Pupe Signature ค่ะสำหรับคลิปนี้ปูเป้จะมาบอก การใช้ธูปบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เพื่อนๆเคยสงสัยกันบ้างไหมคะว่า เราควรจะไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ใช้ธูปเท่าไหร่และใช้ยังไงจำนวนเท่าไหร่นะคะ
Oh yeah.
คลิปนี้ปูเป้จะมาบอกนะคะ รบกวนกด subscribe กดไลค์กดติดตามให้ปูเป้ด้วยนะคะ มาค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวปูเป้จะมาบอกนะคะว่าจำนวนธูปนะคะที่เขาใช้กันนะคะ ว่าจุดจำนวนเท่าไหร่ใช้ยังไงนะคะ แล้วก็เวลาใช้นั้นน่ะเพื่อนๆน่ะก็ เลือกใช้ให้ถูกกับกาลเทศะด้วยนะสำหรับการการจุดธูปไหว้พระนะคะขอพรนะคะจะมีทั้ง แบบไหว้พระไหว้เทพไหว้เจ้าที่เจ้าทางแล้วก็ไหว้สัมภเวสีนั่นเองค่ะ อ่าค่ะปูเป้จะมาบอกนะคะ จำนวนจำนวนธูปนะคะการใช้ธูปจำนวนต่างๆกันนั้นมันแตกต่างจากความเชื่อและก็ประเพณีแนวคิดต่างๆ ตามวัฒนธรรมไทยเป็นวัฒนธรรมผสม ดังนั้นต้องเข้าใจก่อนนะคะว่าการใช้วัฒนธรรมอันดีงามหรือว่าผสมผสานกันนั้นนะคะ จะ เป็นเช่นไรนะคะถ้าหากว่า แนวคิดแนวคิดหลักๆเลยนะคะก็คือธูปหนึ่งดอกแทนหนึ่งสิ่งเช่น หากไหว้สามดอกก็แทนพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นต้นนะคะ แนวคิดที่สองก็จำนวนธูป จำนวนธูปตามกำลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์เช่นทางโหราศาสตร์อาจใช้ธูปแปดดอก เป็นกำลังราหูเมื่อไหว้ราหูหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในข่ายของราหูเช่นจตุคามรามเทพก็ใช้ธูปแปดดอก จึงนับว่าถูกต้องตามหลักกำลังของโหราศาสตร์ แนวคิดที่สามเป็น ธูปตามประเภทสิ่งศักดิ์สิทธิ์เช่นคนตายไหว้เพียงหนึ่งดอกแทนคนคนนั้น แต่หากเป็นพระมหากษัตริย์ที่จากโลกไปแล้วจะใช้ธูปเจ็ดดอก ด้วยถือเคล็ดว่าพระมหากษัตริย์จะใช้เลขเจ็ดเช่นฉัตรก็เจ็ดชั้น นอกจากนี้ทางพราหมณ์อาจจะกำหนด ให้จำนวนธูปในการไหว้เทพแต่ละองค์แตกต่างกันซึ่งการไหว้ ตามตามนั้นจะถูก จารีตประเพณี ก็คือมันสามารถเลือกผสมผสาน ตามแนวคิด ทั้งสามในการเลือกธูปได้อย่างไรอย่างหนึ่งก็ไม่ถือว่าผิดเพราะถือหลักอะไรก็ได้เลือก ตามประเพณีเท่านั้นไม่ใช่เรื่องแก่นสารธรรมที่จะมาบอกว่าถูกหรือผิดประการใด ต่อไปจะเป็นเรื่องสีของธูปปกติเรามักจะเห็นธูปมีสีเดียวตามที่ขายอยู่ทั่วไป ถ้าแต่ถ้าหากถือเคล็ดตามโหราศาสตร์แล้วแล้วก็การใช้สีเดียวกันกับทุกอย่างเป็นสิ่งไม่ดีเช่นการไหว้ราหูทุกอย่างควรเป็นสีดำเท่านั้น หรือการเป็นงานมงคลสมรสของชาวจีนทุกอย่างควรเป็นสีแดงดังนั้นธูป ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ละเลยไม่ได้ เพื่อให้ถูกต้องตามจารีตประเพณี ต้องทำความเข้าใจว่าควรเลือกสีธูปให้เหมาะกับกิจการต่างๆดังนี้ ธูปสีทองให้จุดบูชาสิ่งสูงสุดเช่นพระรัตนตรัย พระอรหันต์พระพุทธเจ้าการไหว้ด้วยธูปสีทองใช้ไหว้ได้ทุกวันยิ่งดีเพราะจะทำให้จิตใจบริสุทธิ์ยิ่งขึ้น การใช้ธูปสีม่วงใช้บูชาดวงวิญญาณลึกลับที่คุ้มครองเราเช่น เจ้าที่พระภูมิการไหว้ด้วยธูปสีม่วงนี้เพื่อขออำนาจสิ่งลี้ลับที่อยู่ใกล้ชิดเรามากกว่าพระพุทธ ซึ่งเข้านิพพานแล้วให้ทาให้ท่านมาสะสมบุญบารมีโดยช่วยเหลือเราในกิจกรรมต่างๆ การใช้ธูปสีดำ ใช้บูชาพระราหูนั้นหรืองานศพก็นับว่าใช้ได้หรือเทพบางองค์ที่นับว่าชงเข้ากับสีดำ การไหว้ด้วยธูปสีดำใช้กรณีดวงตกมีข่าวเคราะห์ก็ให้บูชาราหูเพื่อลดหย่อนผ่อนปลนโทษการใช้ธูปสีเขียวใช้บูชาเทพต่างๆที่ไม่ใช่พระพุทธศาสนา และไม่ใช่ราหูแต่ใช้ในกรณีขอพรให้มีความเจริญรุ่งเรืองงอกงามหรือสุขภาพดี การใช้ธูปสีชมพูใช้บูชาเทพต่างๆที่ไม่ใช่พระพุทธศาสนาและไม่ใช่ราหูแต่ใช้ในกรณีขอพรให้มีความรักใคร่สามัคคีปองดองในสิ่งดีๆยั่งยืนยาวนาน ใช้ธูปสีเหลืองใช้บูชาเทพต่างๆไม่ใช่พระพุทธศาสนาและไม่ใช่ราหูแต่ใช้ในกรณีขอพรให้มีความคิดสร้างสรรค์ฉลาดมีปัญญาเฉียบแหลม สีแดง ใช้ในงานมงคลสมรสของชาวจีนเท่านั้นไม่ใช่กรณีของงานอื่นๆนอกจากเทพบางองค์ที่ชงกับสีแดงจริงๆก็สามารถเลือกใช้ตามวาระได้เช่นท้าวเวสสุวรรณ ใช้ธูปสีปกติ มักใช้ทั่วไปไม่เจาะจงและไม่จำกัดว่าจะไหว้อะไร จำง่ายๆ ให้เพื่อนๆจำง่ายๆเลยนะคะว่าการไหว้นะคะไหว้ธูปเนี้ย หนึ่งใช้เป็นประจำทุกวัน ไหว้บนฟ้าเช่น พระรัตนตรัยก็ใช้ธูปสีทอง ไหว้บนดินเช่นศาลพระภูมิก็ใช้ธูปสีม่วง ไหว้ตามวาระดวง เวลาที่ดวงขึ้นไหว้เทพที่หนุนในเรื่อง ในเรื่องที่กำลังทำอยู่ให้ให้ไหว้ด้วยสีเขียว ดวงดีอยู่แล้วไหว้เทพที่คุ้มครองในเรื่องที่กำลังทำอยู่ให้ไหว้ด้วยธูปสีชมพู ดวงกำลังตกไหว้เทพราหูหรือจตุคามก็ใช้ธูปสีดำ ถ้าหากไหว้ตามวาระโอกาสพิเศษ เช่นงานแต่งชาวจีนใช้ธูปสีแดงเท่านั้นต้องการความฉลาด มีปัญญาก็ใช้ธูปสีเหลืองเป็นต้น เป็นอย่างไรกันบ้างคะแนวความคิดการใช้ธูปให้เหมาะกับ เทพเจ้าและก็กาลเทศะปูเป้ได้นำมาฝากเพื่อนๆจะได้การใช้จะได้ถูกถูกจริตถูกวัฒนธรรมประเพณีนั่นเองนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับคลิปนี้ปูเป้ไปก่อนนะคะแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ปูเป้ในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ปูเป้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ